วันนี้จะไปดู น้องสะใภ้ คั่วตั๊กแตนค่ะ ตั๊กแตนพันปาทังก้า ยายใหม่เอามาขายให้แต่เช้า นี่นี่ก็คือตั๊กแตนปาทังก้า กิโลเท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบอันนี้ฮอตกิโลป่ะนี่
แปดขีด
แปดขีด ถูกขีดละสามสิบห้าก็ สองร้อยแปดสิบ เอาอะไรใส่บ้างนี่
ตะไคร้ใบมะกรูด
เกลือ
เกลือผงชูรส
ผงชูรสด้วย
ได้นัวนัว
ซื้อจากบ้านไหน
บ้านพลโบก
บ้านโพนบก อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม ท่านขายตลอดบอกหรือว่าเป็นช่วง
เป็นช่วงๆ เดือนละครั้งบ่
ๆอืม ไข่เราออกไปเพาะ
แม่
แม่มันเอามาขาย
แม่เอามาขาย
วันนี้คนกินพออยากกินไข่มันนำด้วยเนาะ
<laughs> แม่นั่นแหละ
เออ เอาไข่ออกหมดแล้วมันก็ไม่อร่อยเท่าไหร่ละบัดนี้
เป็น เดือนละครั้งอย่างนี้
คั่วให้แห้งๆจังหน่อยได้
คั่วให้มันกรอบๆแล้วค่อยมาเอาเอาไว้นี่แหละ
เออเออ
นี่หอม
คั่วตั๊กแตนปาทังก้า
ใส่ให้มันหอม
หมดนี้นะแปดขีดนะคะ ขีดละสามสิบห้าบาทเป็นสองร้อยแปดสิบบาท